ถ้าเราได้งานแล้วเราจะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ดีไปดูกันเลย หลายคนเนี่ยมีฝ่ายบุคคลเนี่ยโทรมาหาครับเออแล้วพูดว่าโอ้ยินดีด้วยครับเออคุณได้งานแล้ว แล้วเขาก็ถามน้องอั๋นครับว่าเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน โอเคไหมอย่างนี้ครับซึ่งน้องอั๋นเนี่ยก็จะอึ้งครับ <laughs> ติดสตันไปสามวิครับว่ากูจะตอบไงดีครับเพราะว่าถ้าน้องเรียกเงินเดือนน้อยเกินเนี่ยน้ำตาน้องเนี่ยจะตกทุกสิ้นเดือนนะครับเวลาเห็นสลิปเงินเดือนนะหรือถ้าน้องอั๋นเรียกเยอะเกินไปเนี่ยฝ่ายบุคคลก็จะกด skip น้องเนี่ยแบบรีโมทที่ดู Netflix เลยครับน้องคือเขาจะไปเอาคนอื่นครับเขามองว่าน้องอั๋นโลภมากครับซึ่งวิธีเรียกเงินเดือนเนี่ยสำหรับเด็กจบใหม่หรือว่าคนว่างงานคนที่มีงานทำแล้วเนี่ยมันก็จะมีวิธีการต่างกันครับเออเพราะสถานการณ์ไม่เหมือนกันครับถ้าน้องเป็นเด็กจบใหม่เนี่ยมันจะมีฐานเงินเดือนตามโครงสร้างบริษัทอยู่แล้วครับเด็กจบใหม่บางคนเนี่ยเวลาเขาถามเงินเดือนในใบสมัครงานเนี่ยชอบกรอกตัวเลขลงไปครับแต่ว่าพี่คิดว่า <laughs> น้องควรจะกรอกว่าตามโครงสร้างของบริษัทมากกว่าครับไม่ควรจะใส่ตัวเลขครับเพราะมันมีโอกาสซวยครับเกิดน้องเรียกน้อยเกินไปเดี๋ยวน้องก็จะซวยครับเขาอาจจะจ่ายให้น้องเนี่ยโครงสร้างเออมากกว่าที่น้องเรียกไปก็ได้ส่วนคนที่ตกงานอยู่เนี่ยก็จะมีอีกแบบฝ่ายบุคคลเนี่ยจะมองคนที่ตกงานเนี่ยเออเป็นคนอีกอีกชนชั้นหนึ่งครับคำว่าตกงานไม่นานเนี่ยคือว่าตกงานไม่เกินสองปีครับถ้าคนคนนั้นตกงานเกินสองปีเนี่ยในเรซูเม่เนี่ยฝ่ายบุคคลมักจะโยนเรซูเม่คนนั้นทิ้งครับไม่อยู่ในเรดาร์เลยครับมึงไปไกลๆอย่างนี้ครับแล้วถามว่าถ้าน้องเข้าเคสตกงานไม่เกินสองปีเนี่ยน้องจะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ครับน้องต้องดู mindset ของฝ่ายบุคคลครับว่าเขาคิดยังไงกับน้องก่อนครับเขาก็จะมองว่าคนตกงานเนี่ยไม่ได้พัฒนาทักษะอะไรครับเพราะถ้าน้องอยู่ในบริษัทใหญ่ๆเออข้ามชาติเหมือนที่พี่เคยทำเนี่ยเวลาเนี่ยที่น้องว่างจากงานหลักเนี่ยเขาจะให้น้องเข้าห้อง train ครับเพื่ออัปเดตความรู้ในอุตสาหกรรมถ้าน้องทำงาน audit เนี่ยเขาก็จะอัปเดตมาตรฐานบัญชีครับให้น้องเข้า train ครับหรือบางที่เนี่ยเอาพวกคอร์สภาษาอังกฤษเนี่ยมาตั้งในบริษัทครับเรียนภาษาอังกฤษให้พนักงานเข้าไปเรียนตอนว่างงานครับน้องซึ่งถ้าน้องตกงานเนี่ยน้องก็จะขาดความรู้พวกนี้ครับการ train ความรู้ไม่อัปเดตครับ มีกฎหมายใหม่ๆออกมาแล้วน้องก็ไม่รู้อย่างนี้ครับมันทำให้น้องเนี่ยเสียเปรียบคนที่มีงานอยู่แล้วครับเขาก็จะมองว่าน้องเนี่ยเออขาดการ train พวกนี้ไปเกือบสองปีครับทำให้อำนาจในการต่อรองเงินเดือนน้องเนี่ยลดลงครับน้องอาจจะเรียกได้แค่เพิ่มขึ้นจากฐานเก่า สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ครับเออแต่มันก็ไม่มีสูตรตายตัวครับถ้าความสามารถน้องถึงอาจจะเรียกได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วถ้าเป็นคนที่มีงานแล้วล่ะที่ทำงานอยู่แล้วจะแล้วอยากเปลี่ยนงานล่ะเราจะเรียกเงินเดือนไงดีวะฝ่ายบุคคลเนี่ยมันจะเพิ่มเงินเดือนเนี่ยให้ประมาณเออ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากฐานเก่าครับทั้งนี้ต้องดูตำแหน่งที่สมัครด้วยครับกับราคาตลาดครับในอุตสาหกรรมที่เขาจ่ายไหวเช่นเงินเดือนปัจจุบันน้อง สามหมื่น เนี่ยน้องอาจจะเรียกที่ใหม่ไปเออ สามหมื่นสี่ ถึง สามหมื่นหกพัน นี้ครับ ฐานเงินเดือนเนี่ยหมายความว่าเป็นเงิน fix ที่น้องได้ครับ อาจจะเป็นฐานเงินเดือนหลักบวกกับเงินได้ประจำตำแหน่งนี้ครับน้องน้องห้ามเอา โอ ที มารวมนะครับ เพราะ โอ ที มันไม่ใช่เงินที่ได้เออประจำทุกเดือนครับ นี่แหละคือสามอย่างครับน้อง ใครสนใจหนังสือสัมภาษณ์งานนะพี่มีอีบุ๊กครับสั่งซื้อได้ที่หน้าช่องเลยครับตามรูปนี้เลยครับน้อง ขอให้น้องโชคดีครับ